ดีโอดีโอคว้างยาวมามีออกซิเจนไหม ถ้าไม่มีแบบถังเอาแบบที่เขาไว้ใส่ในตู้ปลา เออไม่เอานะครับกินน้ำอย่ามาเป่าปากเมาทุกเมาไม่ต้องเลยผมยอมยอมตายปล่อยผมตายไปเลย ขอกันมาแค่ๆมาไม่ได้สักตึง ขอสดชื่นซะด้วยกูอาย ส้มตำเป็นมะละกอติดขอบปากอยู่เลยให้มาจังหวะนี้ทำไงดิลงรถคลิกไว้ ไม่เข้าปาก มีครบอ่ะ แต่ว่ามันเจ็ดเจ็ดได้บอลอยู่ภาพมันฟ้องอยู่นะ ด้านหน้าเลย ขยับเข้ามาทันลูกชอบมาริฉลับออกนะครับได้นะประตูบอกเพื่อนที่ขยับขึ้นไปแต่ออกมาใกล้ๆเพราะว่าออกไม่ได้นะตัวตามประกบติดอยู่ หน้าตาดีเลยทีเดียวให้กับราปีกขวามาดีโอดีโอเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วก็ไหลจับยิงได้ขวาแล้วประตูโอ้โห มันเจ็บสเก็ตมาหรือเปล่า โอ้โหสไลด์ออกมาเลยจังหวะนี้สไลด์เท่ เนี่ยสไลด์แบบชันเข่าขึ้นมาเลยนะสนามประตูนี่ อาวุธพร้อมไงที่พร้อมที่หัวเข่านี่มี safety อย่างดีเลยทีเดียวได้บอลมาหมายเลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดผมก็ safe นะกินตัวมันจะไม่มีผมใช้ safeguard ใครไปดูคืนนี้เนี่ยโอ้โหเสียดายนะใครจะมาถามผมผมจะไม่บอกแล้วครับผมไม่มีแรงพูด ออกเส้นหลังสนามไป บอลไปหาบอยเลยทีเดียวตรงนั้นมีแรงดูอะไรหรือเปล่า สนามประตูเหนือหลอกขยับหลอกปล่อยเอามาเบาๆจ่ายไปกับเพื่อนหมายเลขสิบเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ดคืนกลับมาแดนกลางได้บอลทำไงหมายเลขสี่สี่ทะลุมาสวยงามริโอริโอสิบเจ็ดได้บอลไหลมายิงว่ะโอ้โห รับประตูกัดจะลอยกลางอากาศแล้วค้างเลยไง ค้างไม่ได้เฮ้ยปล่อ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 ย ต้องลงพื้นเนี่ย โอ้ยลอยนี่เทคตัวค้างอากาศนานเลยทีเดียว ใครไปกด stop ไว้หรือเปล่าจังหวะ take ตัว ให้กันยิงด้วยขวากันเนี่ยว่า โอ้โหหมายเลขสี่เนี่ย บอลนี่อยู่ใกล้เท้าหลักแต่ว่ายิงได้หนักหน่วงเลยทีเดียว ออกบอลมาง่ายๆแรกของน้องเบส แชมป์สมัยที่สองให้กับด้านปีกขวาทำง่ายจังหวะนี้โดนที่ด้านที่โอ้ตัดมาไม่ได้แชมป์สมัยที่สาม แล้วก็หลอกล่อล่อหลอกหลอกล่อล่อหลอก คู่ต่อไปนะพิชานานะพวกแรกของสารัตพม่านรถตู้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 แอคโคทำเอง เอาประหยัดนะประหยัดแอคโคให้กันมาง่ายๆมาหมายเลขสิบจ่ายหน้าปีกซ้าย มีแต่เก็กโคใช่ไหมทีนี้ แอคโคไม่มีมีแต่เก็กโค จ่ายมาในหมายเลขสิบสิบเก็กโค แอคโคเก็กโคออกเส้นกันสนามไป สามประตูต่อสามเกมที่จะเผาลงไปนิดนึง แต่คนหลายคนก็เฮ้ยสงครามจะสงบไหมยังเชื่อผมดิ มันมีมีข้อสามข้อสี่อยู่แล้วพลิกหลอกล่อหมายสิบสามสิบสามดึงหลอกมาฟาวกรรมการมองว่าไม่ได้เปรียบที่ฟาวนาทีนี่ครับโอ้น้ำใจดีอยู่แล้วนะเป็นรุ่นน้องด้วยนี่หมายเลขสี่นะครับ ยกมือไหว้แล้วขอโทษกันเลยทีเดียวสวยงามนะภาพอย่างนี้เห็นก็รักใครเห็นก็หลงอ่ะใครไม่ชอบผมชอบอ่ะ เป็นลูกตั้งเตะฟรีคิกในระยะนี้จริงๆดีไม่ลุ้นแต่แถวโคกอีเรื่องหันษา ตรงนี้จะมีโคกอีเรื่องอยู่โคกหนึ่งนะครับนักกีฬาหลายคนวิ่งมาแล้วก็ค่อยๆซูดลงไป ถอยหลังมาแล้วกันไหลมาแล้วกันพาแต่ว่านี่มีตัวมาโชว์อยู่แต่ว่าใส่ความแข็งแกร่งหมายเลขเจ็ดโอ้โหหมายเลขเจ็ดนะนี่อ่านเกมอยู่นะต้องวิ่งลงมาประคองนี่ บังหลายไม่สิบเจ็ดได้ไปง่ายๆนะดิโอได้บอลมาดิโอดิโอทำไงสิบหนึ่งถือกันไปได้กลางหมายเลขสี่สี่จ่ายต่อกันไปหมายเลขสิบสิบขยับขยับเคาะกันมาที่หมายเลขสิบหนึ่งบอลเล่นกันอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้เราเจอในภาคสิบแปดบึงสิงห์ไหวไหมไม่ไหว ได้บอลจ่ายมาที่แบบบึงสิงห์มาติดต่อตะกี้นี่บอกว่าไปถึงภาคที่บ้านหน่อยอยากให้ไปมาก อยากใกล้แค่นี้เอง เบอร์ขออภัยจริงนะขออภัยจริงพาไปที่นู่นเพราะว่าคงที่นี่ไม่ไหว แล้วคนที่นี่ล่ะ สามประตูคนเราต้องมีความรับผิดชอบได้บอลมาจังหวะนี้ด้านหลังทางไหนจ่ายมาหน้าปีกขวาหมายสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด หมดเวลาการแข่งขันที่ครึ่งเวลาหลังเนี่ย กินกันไม่ลง มันไม่ใช่ปลาข้างหน้าผมนี่ โอ้โหสู้กันสมศักดิ์ศรีเลยนะต้องมา ดูจุดโทษกันคู่นี้ โอ้โหตอนนี้เท่าไหร่แล้วเวลาเวลาเท่าไหร่